วันนี้จะพาไปดูวิธีการทำงานของสัตวแพทย์ที่รักษาช้างว่าเฮ้ยไปรักษาช้างนี่ต้องทำยังไงตัวสุขภาพช้างต้องทำยังไงบ้าง
เอาไถไปเลยฮะ อ่า
Not not found
ต่อไปเราไถขึ้นมา
เน๋งทำไม่ถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวอย่างแรกคือทำความสะอาดแผลก่อนนะ
คือคือคือวันนี้เนี่ยต้องทำเหรอ
ถูกต้องไหนๆมาแล้ว เดี๋ยวมันจะกรีดนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะกรีดนิดนึงนะ ความเครียดได้ความเครียดได้โอ้ลองหูลองหู โดนโดนคืนนะโดนตบคืนอย่างเงี้ย ทำดีมันไม่ได้ดีหรอก
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nengnn นะทุกคนก็คือเป็น vlog วันนี้เป็น vlog ก็คือดูชุดนี่ดูชุดนี่ แบบเป็นดูเป็นหมอไหมดูโอ้แต่สีหัวไม่เข้าเลย <laughs> โอ้สีหัวโดนหมดความน่าเชื่อถือกันพอดีอ่ะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆทุกคนก็คือเน๋งวันนี้จะพาไปดูวิธีการทำงานของสัตวแพทย์ที่รักษาช้างว่าเฮ้ยไปรักษาช้างนี่ต้องทำยังไงตัวสุขภาพช้างต้องทำยังไงบ้างแล้วก็วันนี้มันมีเคสด้วยก็คือเน๋งเนี่ยไปออกกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะทุกคนของมูลนิธิ ไปออกกับหน่วยแพทย์หน่วยแพทย์หน่วยแพทย์อะไร โอ้โหโอ้ตายตายเน๋งไปออกกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยทุกคนอ่าโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเฮ้ยช้างที่เขาป่วยหรือว่าเป็นช้างอะไรจริงๆช้างพวกนี้เป็นช้างของชาวบ้านที่มีการขึ้นทะเบียนถูกกฎหมายแล้วทุกคนแล้วก็ทางมูลนิธิช้างเนี่ยก็จะ support ในเรื่องของการที่แบบเฮ้ยบางทีช้างเขาแบบป่วยหนักๆหรือว่ามีอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมูลนิธิช้างเขาจะเข้ามา support ว่าแบบคอยออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาดูแลช้างต่างๆที่แบบว่าเป็นของตามชนบทหรือว่าตามที่แบบไม่มีเจ้าของหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเขาเขาทำหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าการทำงานของสัตวแพทย์ที่ดูแลช้างเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอ่ะคิดว่าผมน่าจะไม่ได้ลงมือเพราะว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องช้างเนี่ยผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แทบจะไม่รู้อะไรเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าหมดหมดแล้วใช่ไหมความน่าเชื่อถือหมดแล้วเนาะหมดตั้งแต่สีผมแล้ว <laughs> โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญก็คือพี่หมอที่เขาแบบดูแลช้างมาเป็นเวลานานอย่างเงี้ยแล้วก็มีระดับอาจารย์มาด้วยก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์แล้วก็ทุกคนอาจจะได้ความรู้ใหม่ๆข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับช้างอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเฮ้ยช้างป่าหรือช้างบ้านมันแตกต่างกันยังไงทำไมถึงเราไม่สามารถปล่อยช้างกลับคืนสู่ป่าได้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปถามอาจารย์อ่ะไปวันนี้เราจะไปที่ปากช่องกันทุกคนก็คือจังหวัดโคราชเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะไปออกหน่วยที่โคราชโอเคไปตามไปดูเลยครับไป อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องย้ายรถนะเดี๋ยวผมจะต้องไปนั่งรถของทางหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะก็คือเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะไป เฮ้ยเราเจอช้างแล้วนี่ น้องตัวนี้นะคือที่น้องตัวที่เขาป่วยอยู่อะไรเงี้ยอาจจะมีควานช้างยืนอยู่ด้วยเดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาเป็นอะไรแน่ๆเดี๋ยวถาม พี่หมอให้ดู โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลงไปดู น้องกันเลย ว่าน้องเป็นยังไงบ้างไป ความรู้สึกแรกที่ลงมาคือได้กลิ่นขี้ช้างแค่นั้น <laughs> อ้าวก็เรามาช้างเราก็ต้องได้กลิ่นขี้ช้างเนาะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันทุกคนมา ไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ย พวกเองมาทำอะไรกันอะรำคาญเว้ยรำคาญออกไปหันตูดใส่เลย หันตูดให้เลยนี่มีขี้ติดตูดด้วยเออ ตอนนี้นะฮะใครที่กำลังเปิดคลิปนี้แล้วกินข้าวไปด้วยนะฮะ สคิปไป <laughs> เนาะ
น้องต้องเช็ดก้น
ไปเช็ดก้นให้น้องหน่อย
เดี๋ยวให้ธรรมชาติสารเองอย่าไปยุ่งกับมัน
ไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าหนิง
โอเคได้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างตอนนี้ก็เราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่
อ๋อโอเคครับ
อาจารย์
สมาชิก
อาจารย์ครับครับแนะนำตัวหน่อยครับอาจารย์
<laughs>
อาจารย์ปานเทพนั่นเองซึ่ง
ครับครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทย
ครับผมก็
นะครับ ครับ
วันนี้ก็อาจารย์ก็มาออกหน่วยด้วยอ่าแล้วก็มีพี่หมอมิก
ครับ ครับหมอเมฆจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ครับอันนี้เป็น เป็นหมอที่ดูแลช้างมาเป็นเวลานานแล้ว
ครับ ครับ
ครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราวันนี้ก็เล่าเคสน้องช้างให้
ครับประมาณ
ครับ
เขาฟังก่อน
เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่ช้างป่าที่ลงมาจากเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ที่เขาจะมาผสมพันธุ์กับช้างมีช้างเพศเพศเมียนะครับเขาจะมาผสมพันธุ์แล้วทีนี้ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าช้างเขาไปทำร้ายตัวผู้ไปทำร้ายตัวเมีย
อ่าก็คือ
จนจนหูข้างหนึ่งฉีกออกมา
อ๋อก็คือช้างป่าเนี่ยจะพยายามมาผสมพันธุ์กับช้างบ้านแต่ว่า
อืม อืมมาข่มขืนนะว่าง่ายมา
ใช่ใช่
จะมา
ข่มขืน
<laughs> แหมแหมอาจารย์
มาข่มขืนเอออ่า
<laughs> ช้างป่าเนี่ยจะมาข่มขืนช้างบ้านแต่ช้างบ้านก็คือขัดขืนไม่ยอม
อ่า อ่า
ใช่
อ่าใช่
ก็เลยเกิดการต่อสู้กัน
ต่อสู้กัน
ใช่
แล้วก็หูฉีก
อ่าโดนโดนงาแทง
นะฮะก็คืออาจจะโดน งาแทงเข้าไปที่หู
อ่าอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็มีแผลบาดแผล
ครับ
เราก็จะมาดูแลเรื่องอื่นๆด้วยก็คือมา
ใช่
เจาะเลือดตรวจสุขภาพประจำปีด้วยอะไรเงี้ยครับก็ของของน้องตัวนี้ชื่อน้องน้องอะไรนะ
ตรวจสุขภาพ ครับใช่ครับใช่
ปอมแปม
อ๋อชื่อน้องแบบอ๋อยาย
อ่า
อ๋อ
นาย
แต่
ครับ
ปอมแปม
แต่ก่อนที่จะเนี่ยบอกกันเรื่อยช้างชื่อนี้ชื่อนี้ต้องยืนยันให้ได้
อ่า
ใช่ไหมเพราะช้างแต่ละเชือกเนี่ยดูจะคล้ายคลึงกันไปหมดสิ่งที่จะช่วยยืนยันว่าเป็นตัวใดได้เนี่ยมันก็คือการทำทะเบียนโดยมีเครื่องหมายประจำตัว มันจะแตกต่างจากในอดีตในอดีต อาจจะมีก่อนรักษาทั้งหลายต้องให้แน่ใจว่าเป็นตัวนี้จริงหรือเปล่า
อ่าครับ
เราก็ต้องตรวจนะขอดูบัตรประชาชนหน่อย
อ่า
บัตรประชาช้างอ้าวไป
ช้างในไทยเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนหมดทุกคนก็คือแทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่แบบเป็นช้างบ้านนะคือช้างป่าเนี่ยอาจจะเขาทำทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ในป่าแล้วแบบไปฝังไมโครชิปยากเพราะฉะนั้นเราก็จะเช็คได้ว่าช้างนี่ของใครคนเลี้ยงคือใครอันนี้คือใครแล้วช้างเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยไป นี่ก็คือ
หมายเลขมันก็จะขึ้นมา
หมายเลขหมายหมายเลขจะขึ้นมา
เลขประจำตัวนี่
เอามาดูใกล้ๆ
นี่ จากนั้นก็เริ่มทำการล้างแผลนะครับ โอเคหมายเลขไมโครชิปนะครับหนึ่งสองสองเจ็ดศูนย์เก้าสามหกสอง เอ
ครับอันนี้ผมผมเอาไปซื้อได้ไหมครับอาจารย์
ได้เลยครับ
รางวัลที่หนึ่งงวดที่เดือนอะไรวะหนึ่งสองสองเจ็ดศูนย์เก้า สามหกสอง
อ้าวเสร็จแล้วได้ครับ
ค้าง
ค้างก็เอาไถไปเลยฮะ
not not found
ไถเราไถขึ้นมา
เน๋งทำไม่ถูกหรือเปล่า
กดค้าง
กดค้างไว้
อ๋อกดค้างไถขึ้นไป
อ่
อ่าทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือหูมันขาดเว้ยเพราะว่ามันโดนเหมือนเหมือนงางามันเสียบทะลุงามันเสียบทะลุ มันก็หูขาดแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดแผลขึ้นมาแล้วพอแผลมีเนื้อตายเนี่ย มันก็จะทำให้แบบว่ามันเน่าไงแล้วมันก็จะมีหนอนมีแมลงวันมาตอมหรือว่ามีแบคทีเรียมาเข้ามาก็กลายเป็นแบบแผลติดเชื้อมีมีหนองอย่างเงี้ยเหมือนช้างอ่ะเขาจะมีอุปนิสัยในการแบบพยายามจะ healing ตัวเอง ก็คือเขาจะเอาดินอ่ะเอามาแบบสาดดินใส่แผลอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มันติดเชื้อได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูแลแผลแบบ บ่อยมากๆต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือ ห้ามลอกเลียนแบบนะทุกคนการที่จะเราจะเข้าหาช้างแบบใครเดินไปเห็นช้างแล้วเดินวิ่งเข้าเข้าไปหาเลยอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราค่อนข้างมี safety คือมีแบบคนผู้เชี่ยวชาญด้านช้างแล้วก็มีควานช้างคอยดูแลอยู่ใครเจอช้างแบบทั่วไปอ่ะอย่าวิ่งเข้าไปหามันอย่าไปจับมันนะคือแบบเออเราไม่รู้ว่าตอนนั้นช้างอารมณ์เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับไปครับ
เดี๋ยวอย่างแรกคือทำความสะอาดแผลก่อนนะพอแผลมันสกปรกอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมหยิบกอดไปจำนวนนึง
คือคือคือวันนี้เนี่ยต้องทำเหรอ
ถูกต้อง มาแล้ว เอามา
ทุกที่ทำให้น้องหมาน้องแมวไง
ก็สครับแผลนะครับเดี๋ยวมันจะกรีดนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะกรีดนิดนึงนะ
พี่นิกแกไม่ทำให้ผมดูก่อนเลยครับ
เฮ้ย
ยัง แสบไหมครับ
ไม่ค่อยครับแต่จะแสบตอนที่เราถูเนี่ยแหละ
อ๋อ ตอนแรกอะเจ็บเสมอเขาบอก
ทำแผล
ครับทำแผล
พี่ใหญ่ไม่ได้นะพี่ใหญ่
ส่งไปก่อนส่งอะไรเนี่ย อันนี้คือการสครับ
ถูสบู่ครับแบบฆ่าเชื้อแถวบริเวณแผล
สครับคือเหมือนแบบขัดเนี้ยเหรอ
ขัดคือการขัดขัดเอาพวกเศษน้องเศษดินอะไรออก
เหมือนเราใช้สครับขัดหน้า
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นยาฆ่าเชื้อไง
อ๋อ
แล้วเวลาช้างผลักอะระวังด้วยนะครับดูดูดูพฤติกรรมด้วยเวลาให้เขาเจ็บบางทีมันสะดุ้งแล้วมันแบบผลักเราแล้วก็ดูเท้ามันด้วยครับเดี๋ยวมันเผลอมันเหยียบ ถ้าเหยียบเท้านี่หายเลยนะเล็บ
น้องถึงขั้นชะงักเท้า
ใช่ต้องระวังนิดนึงครับเวลาเข้า
หมอท่าไม่ดีเลยอะคิดดีไม่ได้เลยนะหมอ
ใช่หรอ หมอเนงเลย
เก็บตรงนี้ ตรงน้อง
ไม่ใช่ผมนะ
นี่ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดที่เคย
ใช่ใช่
ดูแล ถ้ามากกว่านี้ก็ต้องไปเป็น
มาวาแล้วล่ะ
อยากไหม
ก็ดีนะสปอนเซอร์เข้าได้นะใครใครอยากเที่ยวทริปปาวานนะ นี่ก็เดี๋ยว
น้องด้วย
มีความเรียบร้อยอีกนิดนึง อันนี้ คือตอนผมทำเนี่ยไม่มีร้องนะ
ตอนผมทำเนี่ยไม่มีร้องนะ
เนี่ยเก็บ เพราะว่าเบาไป
เบาไปเนื้อตายไม่ออก เมื่อกี้ก็คือล้างแผลแล้วก็สครับแผลล้างแผลด้วยน้ำเกลือแล้วก็สครับแผลด้วยคลอเฮกซิดีนเราก็ต้องล้างพวกความสกปรกเนี้ยออกให้หมดก่อนแล้วก็สครับด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ทาเบตาดีนแล้วก็ใส่ยาที่เป็นยาปฏิชีวนะนี่แหละมันก็จะทำให้แบบว่าเออแผลมันหายเร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะพันแผลเอาไว้อีกทีหนึ่งเพื่อแบบ กันเชื้อโรค ขั้นต่อไปเราก็ฉีดยาบำรุงทุกคนมียาบำรุงให้น้องแบบว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมีเจาะเลือดตรวจสุขภาพว่าผลเลือด จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูค่าอื่นด้วยค่าไตค่าตับค่าต่างๆอะไรเงี้ยว่าสุขภาพน้องเป็นยังไงเพราะน้องอายุสี่สิบแล้วคือช้างเนี่ยอายุไขบอกว่าประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีอะไรเงี้ยก็คือวัยกลางคนถึงขั้นแบบจะใกล้เข้าสู่ชราแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตรวจเลือด อันนี้เป็นยาบำรุงที่บอกต้องฉีดให้น้องเนี่ยยี่สิบซีซี
แต่วันนี้เน๋งจะเป็นคนฉีดใช่ปะ
ใช่นี่คือเป็นครั้งแรกที่เน๋งแบบได้ทำหัตถการกับช้างนะไม่ว่าจะเป็นฉีดยาแล้วก็เดี๋ยวพี่มิกเขาจะให้ผมเจาะเลือดด้วยตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าจะจะทำเพราะว่าทำไม่เป็น
ช้างรู้เราเกี่ยวกับช้างยังไง
มีน้อยแต่ถ้าเอาความจริงเลยก็คือศูนย์ <laughs> เพราะว่าลืมหมดแล้วเพราะว่าลืมหมดแล้ว วิธีการเจาะเลือดของช้างเนี่ยคือเราจะเจาะที่ใบหูนะหูมันจะบางแล้วก็เส้นเลือดมันใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเจาะที่หูได้เพราะว่าเจาะที่ขาเจาะที่อะไรเงี้ยมันอันตราย
เห็นปะ คือหูช้างมันจะเส้นเลือดมันจะเป็นแขนงอย่างเงี้ยนะ แต่มันจะมีเส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงเราต้องหาว่าอันไหนเส้นเลือดดำหรือเส้นเลือดแดงโดยการแบบคลำดู
อ๋อเส้นเลือดเส้นเลือดดำก็จะนิ่มๆหน่อยถูกไหม
อย่างเงี้ยลองคลำดูครับ
อันนี้น่าจะดำเลย
ใช่อันนี้เส้นดำนี่เจาะง่ายเพราะเส้นเลือดใหญ่มากอ่าเจาะไปไป เย็บไปเลย เข้าไหมเข้าแล้วเนาะ
ไม่รู้
ลองดึงลองดึง
ไม่น่าไม่น่ามันมันมันปกติ
มันต้องมีเลือดเข้าหน้าเข้าเลย โอเคได้แล้วครับ
ครั้งแรกของการเจาะเลือดช้าง
Good job
ง่ายไหมครับ
ง่ายกว่าแมวอีกเอาจริง
อยู่แล้ว จะลดพวกเอ่อความเครียดได้โอ้ลองหูลอง โดนโดนคืนนะโดนตบคืน
อย่างเงี้ย ทำดีมันไม่ได้ดีหรอก <laughs>
แล้วก็
โทษทีมือใหม่เนาะ
อธิบาย femoral gland
อ่ะโอเคตอนนี้ก็ปล่อยช้างกลับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ปานเทพหน่อยดีกว่าว่าแบบหน้าที่ของมูลนิธิช้างเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็เขาไปออกหน่วยกันอย่างเงี้ยบ่อยไหมเราก็อยากรู้ข้อมูลว่าแบบเออช้างอ่ะ ในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับช้างอะไรที่แบบยังเป็นปัญหาอยู่ในเมืองไทยอีกไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะไปถามอาจารย์ดูครับไปเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์หน่อยละกัน อย่างที่แนะนำไปอันนี้คืออาจารย์ปานเทพนะครับแล้วก็อันนี้คือพี่หมอเปียกนะฮะเป็นหมอช้างในในละแวกของปากช่องใช่ไหมครับคนทั่วไปเขาอาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้รู้เกี่ยวกับช้างมากขนาดนั้นหรือว่า
อืม
ไม่มีความเข้าใจในช้างเลยว่าช้างเนี่ยเป็นยังไงแล้วมูลนิธิช้างอ่ะต้องต้องต้องทำอะไรบ้าง
อืม อืม จริงๆตั้งแต่การเริ่มต้นมาเนี่ยมันก็เนื่องจากว่าเราก็ตระหนักว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของชาติ ไม่ว่าจะคนที่อยู่ในต่างจังหวัดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับช้างไปจนถึงคนเมืองใช่ไหมเพราะเศรษฐกิจมันรันด้วยเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันมีถึงกันหมด ในธรรมชาติด้วยแล้วก็ในสังคมเมืองด้วย
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยต้องกลับมาดูตรงเนี้ยว่าเราจะช่วยช้างได้ยังไง
แล้วตอนนี้ปัญหาของช้างที่มูลนิธิช้างดูแลอยู่เนี่ยมีมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ อืม คือเราจะแยกช้างเป็นสองส่วนนะครับก็คือหนึ่งช้างเลี้ยง
อ่าฮะ
ส่วนหนึ่งก็คือช้างป่า ปัญหาของสองส่วนนี้ก็แตกต่างกัน เอาในธรรมชาติก่อนเราก็จะพบว่าประเด็นของประชากรช้างตอนนี้มันไม่ได้น้อยลงนะ ประเด็นของช้างล้นป่ากันแล้วกัน ที่ตามมาคือว่าไอ้เรื่องของพันธุกรรมมันก็มีปัญหา เพราะว่ามันผสมกันอยู่ในกลุ่มเลือดชิดอ่ะ
อ๋อผสม อ๋อพ่อผสมกับลูกอะไรเงี้ยเลือดชิดแต่พ่อผสมกับลูกลูกผสมกับแม่อะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
เออ เออ เลือดชิด เออ เออมันก็เกิดความอ่อนด้อยออกมา
อ่าครับ
อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอนาคตเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นง่ายในกลุ่มพวกนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดโรคระบาดแล้วตายหมดเลยก็ได้ นี่พอมาดูปัญหาช้างบ้านเราก็จะเห็นว่าเราบอกแล้วว่าช้างตอนนี้มันไปอยู่ธุรกิจการท่องเที่ยวหมด ช้างก็ได้รับผลกระทบก็คือการขาดการเหลียวแล
เอ้ผมถามพี่เปียกมันก่อน
อ่า
ว่าตอนเนี้ยใน field ของการที่เรามาออกหน่วยเคลื่อนที่อย่างเงี้ยหรือว่าปัญหาของช้างที่พบเจอมันมีมากไหมครับ
ตอนนี้ที่ที่ดูแลอยู่ก็จะมีตั้งแต่เรื่องช้างป่า
ครับ
ที่ออกมาในนอกพื้นที่อุทยานปัญหาเรื่องคนนะฮะเช่นอุบัติเหตุรถชนบ้างในช้างป่าช้างป่ามาทำร้ายช้างบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะมีปัญหาอยู่
เอาจริงๆค่าใช้จ่ายมันก็สูงมากเนาะพอแบบช้างแบบเป็นอะไรทีนึงอะช้างมันมันตัวใหญ่ใช่ไหมมันก็ต้องใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้แบบพวกยาอะไรต่างๆอะเยอะกว่า
อืม อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีการรณรงค์หาสตุ้งสตางค์เพื่อมาสนับสนุนงานวิจัยแบบนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งมูลนิธิก็ส่งเสริมให้นักวิจัยคนไทยนี่แหละพัฒนาสิ่งเหล่านี้เพื่อช้างต่อไปนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆขอบคุณพี่หมอเปียก
โอเคขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
มากๆครับ
ครับ
ผมครับ
ขอบคุณมากครับที่แบบ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้จะมาบ่อยๆ
ยินดีครับ เอาสัตว์ชนิดอื่นอีกก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอีกเยอะเลยนะ
เหรอมีแบบพวกไวไว
อ่าเสือบ้างจระเข้บ้าง
wildlife อะไรอย่างงี้มีมีมีด้วยใช่ไหม
ทั้งหมดแล้วทั้งหมดแล้วนี่เจ้าพ่อ
<laughs> ไม่ใช่
อืมนี่
หาคอนเทนต์ไปเรื่อยอะแล้ว
นี่ จระเข้เสือก็มี
จระเข้เสือก็มี
มีมีทั้งหมดเลยจะเอาแต่ละชนิดยังได้เลย นะเดี๋ยวนัดนะฮะเปียก
ตาตาเป็นประกายแล้วตาเป็นประกายแล้วหนึ่ง
เนี่ย
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มาก
ยินดีนะครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับอาจารย์
ได้ได้ได้
โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูเรื่องแบบว่าเอ้ยรักษาช้างเป็นยังไง แล้วช้างเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างก็มาคุยกับอาจารย์ปานเทพด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมูลนิธิช้างเนี่ยก็เขาก็ยังมีแบบปัญหาประสบปัญหาอยู่เกี่ยวกับช้างล้นป่าหรือว่ามีแบบการท่องเที่ยวมันค่อนข้างกระทบมาก แล้วก็สวัสดิภาพของช้างเลี้ยง หรือว่าช้างที่เคยเป็นช้างแบบ อยู่ในการท่องเที่ยวเนี่ยมันค่อนข้างไม่ดีมูลนิธิช้างเขาก็มาช่วยตรงนี้แหละอยากบอกแล้วกันว่าแบบว่าเออถ้าใครรู้สึกว่าเอออยากสนับสนุนช้าง หรือว่าอยากแบบว่าช่วยเหลือช้างอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามที่มูลนิธิช้างได้ จริง ๆ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก็ได้เว็บไซต์ของเขาก็จะมีบอกว่าแบบมูลนิธิช้างเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง หวังว่าทุกคนว่าจะชอบคลิปนี้นะเพราะว่าเราก็แบบเอ้ยได้ไปเปิดโลกใหม่ๆ ได้มาดูว่าเอ้ยสัตวแพทย์ที่รักษาช้างเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์อื่นบ้าง ตกลงกันดีลเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราก็อยากเป็นหมอจระเข้บ้างไง อยากเป็นไก่ทองไง เออเนกอะปะอ่ะโอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย